ปลดฟ้าผ่า บีจีประกาศแยกทางโค้ชเทกุ เซ่นผลงานไม่เป็นไปตามเป้า เดอะ แรบบิท บีจี ปทุมยูไนเต็ด ออกแถลงการณ์ฟ้าผ่า ประกาศแยกทางกับโค้ชเทกุ มาโกโตะ เทกุระโมริ ชาวญี่ปุ่น พ้นจากตำแหน่งกุนซือของทีม หลังทำผลงานได้ไม่ตามเป้าในฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ความเคลื่อนไหวล่าสุดของ เดอะ แรบบิท สโมสร บีจี ปทุมยูไนเต็ด ได้ประกาศแยกทางกับมาโกโตะ เทกุระโมริ หัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมอย่างเป็นทางการ หลังจากผลงานของทีมไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายของสโมสร พร้อมแต่งตั้งมิซุโอะคาโตะ ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนเข้ามารับตำแหน่ง รักษาการหัวหน้าผู้ฝึกสอนชั่วคราวก่อน สำหรับมาโกโตะ เทกุระโมริ ได้เข้ามารับหน้าที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนของ เดอะ แรบบิท เมื่อเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมฝากผลงานพาทีมจบอันดับสอง ในศึกไฮลักซ์รีโวไทยลีก ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง คว้าแชมป์ไดกิน Thailand แชมเปี้ยนคัพ สองพันยี่สิบสอง และผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้าย ในรายการ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสอง ส่วนผลงานในศึกรีโวไทยลีก สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ทางโค้ชเทกุ ฝากผลงานของทีม จากการลงเล่นที่ สิบ นัด คุมทีมชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ สาม รั้งอันดับ เจ็ด ของตาราง มี สิบเจ็ด คะแนน ตามหลังทีมจ่าฝูงบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอยู่ เจ็ด แต้ม ก่อนที่จะโดนประกาศปลดในท้ายที่สุด